เหมือนสูงตอนเจ้าวันเหมืออเมื่อเลียวเท้าย่ำหกโมงสี่สิบห้ามินิทข้าเฮานางหมวยเงินเลไซมอนคือแต่ซัดไล่การปล่อยเสียงฝ่ายใต้ DVB ที่เช้าห้ามีเจิดหนึ่งหนึ่งห้าเก้าห้ากิโลเฮิรตซ์ในเย้าออ
เมื่อในเดือนสิบเอ็ดลองเจ็ดค่ำวันพุธปีไต้สองเฮงหนึ่งปักปลายแปดนี้ปีคริสต์สองเฮงปลายสิบสี่เดือนออกตุลาคมวันที่สิบห้า ขับหมายปล่อยเสียงฝ่ายใต้ตอนเจ้าในมีหนังไหนอ๋อ
ผู้น้ำไต้อุบกันที่เมืองกอกไล่ใส่สิบทองคอ ตึกมันที่สั่งซึกไต้ให้ถอนออกที่ปางเจ ตึกมันปดแบ่งผลไล่ก้นเอาตายก้นเมือง ตุ้มไอตีไต้ลงพ้นอยู่ในโคตรปันพี่น้องไต้เนื้อเครื่องพ้นและเครื่องโน้ตบุ๊ก ซุ้มข่าวผู้ดอยหอกต้องถามการเตขึ้นเรดิโอปล่อยเสียงไต้ DVB ตอนหนึ่ง
ผู้น้ำไต้อุบกันตีเมืองกอกได้ใจสิบสองข้อ บางกลุ่มผู้น้ำไต้ตีเมืองกอกจึงไทยอุบทุบอุบโอกันของหัวเรือในห่มกันได้ใจตั้งหมดสิบสองข้อเพื่อตาวห่มกันเป็นหมู่หนึ่งจุ่มเดียวนั่นเตะคบทุบอุบโอกันแทงของหูปีหน้าสองพันสิบห้า บนมาเมื่อวันที่สองต่อถึงวันที่สี่ในผู้นำไต้หาหมู่หาจุ่มลุกในเมืองมาเฮ็ดปังอุบกลุ่มกันตีเมืองกอกจึงไทยเพื่อตาสารมือห่มกันเฮ็ดสร้างนาการตาเจ้าจัดเมื่อหน้านั่นนั่นมีปาฏิโหเสือโหเป้าเจ้าขุนอูน้ำนาปาฏิเสือเปิด เอส เอ็น ที พี ใจไอเป้าน้ำนาของเสียวขึ้นจึงได้ อาร์ ซี เอส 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 เอ จอมซึกยอดซึกน้ำนาปาฏิเมื่อสูงจึงได้ เอส เอส ที ที จอมหานเสือแทนอ่อนโหน้ำนาจุ่มซึกกวนเมืองเสียงแก้วเจ้าไก่ฟ้าอ่อนโห เกี่ยวกับลองได้อุบกันนั่นหนึ่งเทใจตื้อล็อกเปิงพองงำอันเงางุนเจียกเหปันอำนาจอาณาภายใต้สองอำนาจจิกจอมตั้งเสียงในจึงได้ตีไล่ลุกตีกวนเมืองจึงได้มาสามเตียวรายการเมืองเสียกิริตปัญหาการเมือง สี่เจ้าคือในเมืองไทยเตมีส่วนไรเพ่งเพ่งกันแหละเตไลมีลองแกะเขเฮกังส่วนในโกนจุ่มเจออันเด็กเกเอมังห่างหมีส่วนในก้นแหละส่วนใดนางยิงหกจะได้ใจตื้อเปิงติมลอกเวสีลายปาตี เจ็ดเดี๋ยวใจตื้อลอกเปิงอันอำเปิงอิงจุกเหนือศาสนา แปดให้มีส่วนใดให้กังลองห่มลมวันเมืองเก้าให้มีลอกเปิงเต็บตัตราอันลดแล้วสิบให้มีส่วนใดเต็บตัดหังโตเก่าเกี่ยวเลยเงินตองสิบเอ็ดคนเมืองไทยกูเจ้าคือเจ้าห่มขีนีห่มจามให้อยู่เลยจอมกันกว่าต่อโจสุดปานสิบสองคนเมืองไทยกูเจ้าคือเป็นเจ้าของวานเมืองและโคของสังวาตั้งเสียงอันอยู่ในดินใต้ดินเหนือน้ำใต้น้ำและในลมกาหาวตั้งเสียงเหนือถึงใต้เจ้าไหน นอกจากนั้นได้ใจกันว่าเตใจตื้อลายเมืองห่มตุ่มฟัดแรเสเฮ็ดสร้างการงานกว่าจอมต่างเจเมือง การความห่มสองปาตีในเตสืบอุปโอกันกว่าแท่งข้างหน้า เตตัดปังกลุ่มก่อป้องกันความห่มแท่งในหัวปีสองแห่งห้าจบไปถึงปังกลุ่มนั้นเจ้าปุ่นคำฮับปุ่นพรเขียนแต้มปักเปิงก่อป้องกันเพื่อตาต่างยินถึงในปังกลุ่มอันเตจัดในหัวปีหน้า ในปังอุโบนั้นอันกวนเมืองตึกส่วนมาให้สองปาตีไต้ความห่มเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนั่นทั้งสองปาตีหันว่าตาเตความกันนั่นเตสืบอุโบกันกว่าตาเตเป็นในหนึ่งปีนี้มันก็มีลองหยาบ ก็ว่าการเลือกตั้งปีสองพันสิบห้าในกึดปีเดียวกวยเพื่อตาพร้อมโฮมกันในเตเลยใจข้าวยามเสอุบโอกันกว่าเตเลยห่างแหนปักเปิงอันอ่ำเหมือนกันให้เหมือนกันมาเจ้าไหน แข้งน้องหนึ่งก็เพื่อแต่เขาเลือกตั้งปีสองพันสิบห้าในตั้งหูเสือตึกมีปัญหาอยู่ก็ว่าหนึ่งหูเสืออำฮับเปิงเงาเปิงเมืองสองถึงแปดเพราะเขาเลือกตั้งก็เหมือนกันตั้งฮับเฮ็ดซ้อมเปิงเงาเปิงเมืองสองถึงแปดอันใจอยู่ยามเหลว สองเมื่อเหลียวสึกพามาม่วนเมสองแห่งแปดก็เตเย้าโตเมื่อไรไปหู้บ่เย้าโตเสียปืนเผามาตั้งแต่ถูกแม่นซ้อมหูเสือหืออันแม่นนั่นเตไลอุบโอเจ็บตะแทงอีกหนึ่งสองรองได้เสียต่อถึงเมื่อเหลียวปฏิหูเสือยังไปมีข้อจับจัดว่าเตเข้าปังเลือกตั้งอยู่หือว่าไหน
ซึกมันที่สั่งซึกใต้ให้ถอนออกที่ปางเซ อยู่หากโคลำสั่งลาตีตับตึกตึงใต้ให้ถอนออกที่ปางเซเซเวงเกซีหลังหือคอไลเสือลองน้ำเย็นเตอำลู่ให้ซึกได้ถอนออกปันป้าซึกอัดปักส้มเทนตั้งหลง เมื่อเดือนออกตุลาวันที่แปดปีสองพันสิบสี่นี้เลือนเปียดมนผู้ก้อนแผนการไล่ตึกเติงซึกวันออกกลางตุ่มก้นลาตีปูนนางลุ้มตับตึกซึงใต้ เอส เอส พี พี เอส เอ ส เอ ที่โคลำว่าอันไล่ยื้อกันเหี้ยมก้องยาไต่นั่นย้อนซึกได้หางกลางหมากไว้เหนือเส้นตั้งหลงแหล่ตับตึกมันไล่ลัดเถินกว่าผายาซึกได้สั่งไล่เป็ดปังตึกกันซึกได้อันไม่อยู่ที่ปางเสแห้งกวนหาสิบก้อนนั่นให้ถอนออกปันไว้ไว้ย้อนเปิดตับตึกมันแต่ส่งโคกของเขานำตั้งกินกูลองลองปันซึกอันอยู่ในพื้นที่แหล่อำจางกว่าม้าไหลเมื่อเหลียวในเฮาไลกุ้มหามตับภายใต้เฮาไว้ก้นภายใต้เฮาก่อเขาย้อนยื้อสู่อยู่ติ๊กติ๊กอยู่หากโกล้ำลาดหนังไหนหนังฮือคอไลเสือลองน้ำเย็นเตอำลู่นั่นให้สูงเงื่องค่ายปันซื้อไม่อยู่ซ้อมเส้นตั้งหลงซื้อนั่นก่อค่ายออกปันไว้ไว้ก้นอดภายใต้เฮาก่อเคยหันปิดเหนือเฮาเย้าแหล่อำเยื่นกันไลเหนือสูเย้าวาไหนภายหนึ่งก่อซึกมันเนซึกได้ปังว่ายืดเขาแหล่กลางหมักซ้อมเทนตั้งอันซึกมันกว่าม้าลองในภายซึกมันว่าลักฐานมันก็มีเพราะว่าซึกได้ทั้งด้วยมือเลยก็มาด้วยไหลว่าไหน
ซึกมันป้นเปลี่ยนสุนเลยกวนเอาตายคนเมือง พ้องปังตึกอันซึกมันปึดซึกตึกยื้อตับซึกตึงไทย เอส เอส พี พี เอส เอส เอ ป้นมาในปลายนึงก็ซึกมันป้นเปลี่ยนสุนเลยกวนที่งับปอดทูบยื้อตายคนวัน ป้นมาเมื่อวันที่สามนั้นซึกมันลูกเมืองใหญ่ออกมาตั้งวันแผดลดกาหาลำปลาโตผู้ก้อนแผนการไล่ตึกปิวหา เมื่อเพียวที่ลอยกิ่วจี้ตั้งจานวันนาลีเนกีเมืองใหญ่ดังวันปุ่งได้เป็นปังตึกกันดังตับซึกตึงไทย เอส เอส พี พี เอส เอส เอ กาซึกมันหนึ่งลำถูกยื้อกวยที่นั่น ไว้ปังตึกเย้าสมีคนสองก้อขี่รถเครื่องสองลำแสนปากสาวหาหนึ่งลำแอดหนึ่งหนึ่งลำลูกวันปุ่งอ่างกว่าเมืองใหญ่เพื่อตาหาซื้อวัวควายซ้ำหบยาใส่ซึกมันจุ่มได้แหละถูกซึกมันยื้อตายแบบทั้งสองก่อรถเครื่องสองลำนั่นก่อซึกมันเอาไฟเผาแปด กวนเมืองสองก่ออันตายกว่าได้ก็หนึ่งจื้อลุงมนเป็นผู้เกวันน้ำปองสาวคือว่าแทงก็หนึ่งจื้อใจสวยอยู่วันลอยเมืองปากเจเวงตั้งยันจื้อเมนางซื่อมีลูกคมกันสองก่อใจหนึ่งยิงหนึ่งใจสวยได้เป็นซึกในจุ่มปมนจันขุนหาร ถึงมาวันที่สี่นั้นซึกมันตีตับวันแก่เข้ากว่าเนื้อวันแก่เสเมื่อหันใจหม่องนู่ตีเฮือนอำถามความสั่งเอางุกกองซ่องใส่ใจหม่องนู่กำเหลียวแม่ใจหม่องนู่จื้อปายงย้อนน้อมกาหือก่อยังตึกแหมอยู่ติ๊กต่อปายงป้อเป็นเลือดขึ้นใจหม่องนู่อายุสิบห้าปีจื้อปอลุงสวยจื้อเมปายงอยู่วันแพทย์ วันที่สี่นั้นก้อยนังเก่าพ้องยามกลางในเจ็ดโมงซึกมันตับสาวสองวันแพทย์แห่งคนบอกสามสิบกอกเข้ากว่าเนื้อวันเชียวสมกว่าเวทเฮือนลุงอ่อนอายุห้าสิบปีเสซอกเตาเอาโคกว่าหนึ่งเรดิโอเส้นใหญ่หนึ่งลูกสองเรดิโอเส้นเด็กหนึ่งลูกเครื่องโฟนหนึ่งลูกโคไตหนึ่งชุดไก่อันมีนั้นเล่าตีเฮือนนั่นก็เอากว่าหมดเชง ถึงมาวันที่หกย้ำไว้วันสามโมงครึ่งซึกมันอันมีไว้ฝ่ายตกวันน้ำปุกที่ยอบเอาใจนอดพ้องกว่าซื้อโคหลูโคตานตีวันเกซีบอกมาจอมตังตีตั้งลงฝ่ายตกวันน้ำปุกซึ่งมันห้องเขากว่าตีหนองแห่งอันมีฝ่ายจันตับกองเสมิงวันวาบใจนอดในอายุสามสิบปีซีโปลุงกวนซีเมปากูอยู่วันน้ำปุกมีพี่น้องห่มต้องหกก่อ เมื่อตึกกว่าจุดดีวันหนองแห่งนั้นซึกมันหิมเอาถงป้าใจนอดกว่าเอาหมักกองเขาลักใส่ในถุงไว้เสคือถึงตีหนองแห่งซึกมันเฮ็ดแกงซอกถงใจนอดเย้าหันหมักกองท่านเป็นหมักกองมานถามว่าเมื่อเปลี่ยนก้นซึกาใจนอดตอบเกว่าอำเจอก้อยกาซึกมันเอาหมักกองไว้ไอหน้าใจนอดเสถ่ายเอาแคบข้างปล่อยมือขึ้นเมื่อยามวายวันสี่โมง ในวันที่หกนั่นก้อยนังเก่าตับซึกมันอันมีตีตั้งยันออกข้อที่สั่งเนื้อจีเวียงตั้งยันเรอำได้ขายเครื่องหมักไฟขาดเตียนกือของหวานน้ำมันพวกของใจสวยตั้งเสียงเจ้าในถูกห้ามในเวียงตั้งวันนอกเตรียมได้ขายวันไหน
จุ้มไอทีใต้ลงป้อนอยู่ในคดปันพี่น้องใต้ในเครื่องป้นแหลกเครื่องโน้ตบุ๊ก วันออกวาสาเลือนสิบเอ็ดโมงในซุ้มไอทีใต้ลงป้อนอยู่ในคดปันพี่น้องใต้ซื้อเขาว่าที่วัดกูเต่าเอิงสีพุ่มเบ้งเก้งใหม่ในเครื่องโฟนมือถือตั้งเครื่องครอบโน้ตบุ๊ก เมื่อเลือนเอาตัววันที่แปดปีสองพันสิบสี่นี้วันออกว่าพี่น้องใต้เขาวัดว่าเหตุการณ์ตั้งลิ้นในซุ้มไอทีได้ลงป้อนอยู่ในโคดปันพี่น้องใต้เนื้อเครื่องโฟนมือถือตั้งเครื่องคอมโน้ตบุ๊กตั้งแต่ข้าวยามกลางเนเจ็ดโมงถึงต่อถึงกลางคืนสิบโมงถึงตีนาลุ่มกอลิกไล่และฟิงแงใต้เกียงใหม่อันปักลุ่มในวางวัดกูเต่าเป้งเกียงใหม่มีพี่น้องได้มาสู้เสือฟอนไต้อยู่ในโคดกันตั้งน้ำกำนำเป็นเครื่องฟ้นมือถืออำย้อมหมอกปากเทิง วันตั้งในป่นมาเมื่อเหลือเซปเทมเบอร์วันที่ยี่สิบเอ็ดปีสองพันสิบสี่นี้ก็ลิกและแล้วปิงแงใต้เกียงใหม่เลยสัเทศปังอุบกุมลองไอทีที่ห้องการก็ลิกและแล้วปิงแงใต้เกียงใหม่เลยอุบถึงการตัดตึกปกป้องยุคมุนลิกไล่ใต้เฮาพี่น้องใต้เซอลิกใต้งายลมเล่ป่องปึงลงแรงกันปังกุมอุบโอเลยเสกันลายคอเนื่องนั่นป้าพอเลยเสว่าวันออกหวานในตั้งก็ลิกและแล้วปิงแงใต้เกียงใหม่ตั้มซอยปันลองงายลมเสตัดซุ้มปุกพงทางก้อนอยู่ในคดเดมาลงฟอนอยู่ในขวดใต้ปันในเครื่องคอมพิวเตอร์หือมือถือ Android อำนั้น iPhone iPad ตอนตาพี่น้องใต้เสื้อหมอลงอำหูลายลงเฮาเอาโน้ตบุ๊กถือฟนมือถือมาลงไหลเครื่องมือและการเสื้อสายกูลองตั้งกอลิกและแลฟิงเงใต้เก้งใหม่เป็นผายกำซอยเมื่อตาพี่น้องใต้เฮาเขาเสื้อเอาโน้ตบุ๊กถือฟนมือถือมาลงนั่นอยู่ที่น้ำใสมีเจตนาให้ห้อมซอยปันต่างเงินกองกลางให้เป็นตื้นโคกของซื้อเครื่องไม้เครื่องมือกว่าเมื่อนาดตาไอพีได้กาหือก็ไล่อำเป็นสัง ซุ้มข่าวผู้ดอยหอกต้องถามการเตขึ้นเรดิโอปล่อยเสียงใต้ DVB ตอนหนึ่ง
วันเมื่อในก็เฮาขาดที่มาต้องถามค่ะอ๋อก็เงาไล่อันไรเป็นมาค่ะเนาะอันไรปล่อยที่ห้องปล่อยเสียง DVB นะคะเนาะเมื่อกำมันตั้งก็พี่น้องเฮาค่ะก็ตียามยินค่ะเป็นข่าวนอร์เวย์นอร์เวย์ในก็ยามยินค่ะเนาะก็กำในก็เป็นมาเป็น DVB นะคะอ๋อก็เลยเหตุการณ์ที่ในตรงวงที่ในห้องปล่อยเสียงในข้าวยามก็ตีจำจำเตรียมเช้าปีเอาค่ะอ๋อกำในซ้ำขึ้นถึงมาเดือนออกโทเบอร์ในนะคะเนาะซ้ำที่ละยึดนาการเกี่ยวกับเลยลองข่าววิทยุนะคะว่านะอันนี้ก็เกี่ยวกับเลยลองกงปล่อยเสียงในวิทยุนะคะเนาะอันนี้ก็พี่น้องได้เฮาขากูก็กูก้นค่ะเนาะก็เป็นอันอ้ามลมอ้ามไหลและเป็นอันตกใจเดๆวาวาอยู่นะคะอ๋อค่ะเปิ้นไหนก็เฮาขาที่ย้อนพินหมอกถึงค่ะเนาะใจยีพงเมืองอันนั้นก็ห้องลุงฮักคือนะคะอ๋อสำคัญทางอ่าก่อนนึงก็เอาค่ะก็ที่ย้อนพินหมอกถึงค่ะก็ใจมอนคือนะคะอ๋อเอาค่ะไม่สูงค่ะ
ไม่สูงค่า
อ๋อค่ะเหมือนสงค่ะอ๋อ พอดีย้อนตักไหนอุปพี่น้องเขาในก็เหมือนเจ้านัง เอ่อใจหยอดคำเฮา ให้งานกว่ามือไกลเอาค่ะพี่ใจมอนคือในก็เป็นผู้จัดการปล่อยเสียงใจอำนั้นก็เสียงใจเมืองนอร์เวย์เสียงใจ DVB ในก็ฮู้กันเนาะกำนำในพี่น้องคนเมืองใต้แต่ก็ที่ฮู้จักว่าเสียงใจวันปุดวันปกตัวคู่ในค่ะเนาะ เออเขาได้ใจอยู่พงเมืองเขาอ่ะเออฝ่ายหนึ่งก็ภาพนาดีปุนพรเอดิเตอร์ที่จุ่มข่าวผู้ใดฮอกฝ่ายหนึ่งก็เป็นผู้ปล่อยเสียงฝ่ายใต้ที่ห้องปล่อยเสียง อาร์ เอฟ เอ ฝ่ายใต้เหมือนกันค่ะ เอ่อจื่อเฮิรนได้ก็ที่ห้องใต้ฮักคือ อ่าอำนั้นก็ลุงฮักคือซึ่งหนังปิใจหยัดคำเฮาหวานนั่นค่ะอ๋อ เฮาขาสามก็สามก้นมันมันใน เอ่อที่อยู่เป็นก็เป็นเซพี่น้องเฮาเขาฝ่ายหนึ่งก็ตีเรียกลายตั้งหูตั้งหันโตทบตาหันเอ่อพี่ใจมอนคือเฮาขาเขาตั้งสิบเก้าปี เอ่อลองไล่เปลี่ยนมาเสียงใต้เฮาคา DVB
เอาค่ะ
เอ่อลองไล่จัดการตัวทบตาหันตั้งนำค่ะเนาะสำแทงเงาลายอันเป็นอยู่คึกคักย้ำอยู่ในกอบสังเลเตกึดการปล่อยเสียง
เอาค่ะ
เตมีกุลองดองค่ะอ๋อ
เอาค่ะ
เอ่อ ซึ่งหนัง พี่น้องเขาเขาไข่คู่นั่นเขาอ๋ออ่อนตั้งโยโย่ค่ะ เอ่อขย้อนถามว่า คึกคักเงาลายย้ำเหลียวในเปลี่ยนมาซึ่งหือเฮเลแรงยินว่าข่าวเสียงใต้เฮาคาในติกึดข่าวจกกว่าจมไปกว่าเมื่อป่นมาเห็นความเศร้าปีในค่ะ
เอาค่ะ ยินจมขอบใจใหญ่นำ อิงเหนือ มีตื้อตั้งให้แล ออกรายการสดที่ปังหลงเฮาข่าววันมาในเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ใครสั่งฝากถึงพี่น้องเฮาเขากูก็กูเจ้าอันใดถ่อมยินมาวันพุธเฮาคากูวงกูวงให้แลเสียงนั้นได้ก็ พี่น้องเขาเตขาดหายกว่าเนื้อหูพี่น้องเฮาเขาก็เป็นนั้นอำสบายใจเนาะเป็นนั้นไอ้แหนงใจไว้เต้ๆย้อนนั่นให้แลอิงเหนือเงาลายหลายลองหลายตั้ง
ค่ะ
อันที่ไรมา มีตื้อตั้งออกปล่อยเสียง
ค่ะ
กำสื่อตี ปังลงออนไลน์ใน เนาะ ย้อนเพื่อว่าการออกเสียงในอำใจตีตัวเสียงไต้ โนเวหรือ ที วี บี หรือตีเฮาค่ะ มันเปลี่ยนรวยเงางาปื้นมันตีตั้งห้องปล่อยเสียง ที วี บี ยามเดี๋ยวเขามาทัดสางโดยว่าในข่าวต่างสี่ห้าปีป่นมาใน
อ๋อ
เนาะมันก็ลดย่อมลงกว่าก้นขอมมัน อันนี้อิงเหนือลองตั้งอันก้นขอมก้นได้ยินไปขอมนั้นเย็นหายกว่านั้นก็เปิดสังในฝ่ายหนึ่งก็ก็เปิดตั้งห้องปล่อยเสียงเครื่องปล่อยเสียงของ ที วี บี อันนั้นอำคึกเข้ม อำแจ้งแรง และก้นไปถอมมันก็ไปถอมมาเผื่อมาถอมแล้วก็มังปอกมังอะไรก็เสียงมันก็แจ้ง
ค่ะ
มีเสียงยากเก้านำนั่นก็ฝ่ายหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ปุ่นตาใต้เฮาคารายการปล่อยเสียงฝ่ายใต้เฮาคาแต่หนึ่งวงสั่งมีหนึ่งปอก ปอกหนึ่งก็กลางในเจ้าหกโมงสี่สิบห้ามินิ
อ๋อ
ต่อถึงเจ็ดโมงปอกหนึ่งแหกลางคืนก็
กำลังสิบห้ามินิ
อ๋อคารังสิบห้ามินิ กลางคืนก็เตมีเก้าโมงสี่สิบห้ามินิถึงสิบโมง เอาค่ะแค่นต่อเปิดสึกถ่อมตอนที่สองคำในแทงเสกคำค่ะ